เกษตร
ทุเรียนยามออกยอดสิออกอยู่นี่ก่อน สิออกอยู่นี่ก่อน คันเราเห็นว่าต้นมันฟื้นต้นใดฟื้นต้นหยังฟื้นเนี่ยเฮาเบิ่งแขนงหม่องนี้มันสิออกก่อนหมู่เลยหม่องขึ้นจังซี่
ยอดมัน
ยอดมันสิออกก่อนครับแล้วมันสิค่อยๆไล่มา หม่องนี้จังออกรุ่นหมู่ อืม แล้วการตัดแต่งกิ่งงามสิอยู่จังซี่เนาะ งาอยู่จังซี่สมมุติว่ามันอยู่จังซี่ เฮ็ดให้มันรอบด้าน สมมุติงามอยู่จังซี่ ทุเรียนน่ะปกติเขาสิเอาไว้ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบกิ่ง
เอาบ่หลาย
กิ่งที่เอาผลผลิตเด้
อ๋อ
เพราะว่าทุเรียนออกดอกอยู่ลำคออยู่คอมันออกหน่วยอยู่นี่ เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้มันยาว
ตัดทิ่มบ่มันยาวออกมา
เฮาเฮ็ดให้มันใหญ่ครับ
หน่วยมัน
บัดนี้สิเข้าไปการตัดแต่งกิ่งอีก การตัดแต่งกิ่งเนาะ
แต่จะต้นให้มันใหญ่แม่ทั้งหญ้าก็ยาก
มันต้องไปตัดอยู่เด้
แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ที่ผมรอเห็น
ได้ยินบ่มันต้องไปตัดต้นอยู่เด้จังฮู้จักบ่เฮ็ดนี่มัน
แม่น บ่ได้เอากรรไกรมาบ่ได้เอากรรไกรมา
ต้นน้อยๆเออ
มันต้องนั่งในห่มมันแม่นมันเนาะภาคปฏิบัติ
ส่วนใหญ่นี่ผมสิเห็น
ต้นน้อยมีบ่
เออ
ส่วนใหญ่ผมสิเห็นทางนี้ ทางนี้สิปล่อยงาขึ้นจังซี่บัดนี้
เห็นแล้วเออเบิ่งแล้วมันจะเห็นดอก
โลโก้เก๊กๆแม่นบ่
งาอยู่จังซี่เนาะ
เออ
งาอื่นจังซี่งาอื่นจังซี่ บัดงาหนึงอ่ะบัดผู้ แถวนี้ผมเห็นหลายปล่อยให้งาจังซี่ขึ้น
เออแม่น มีหลายอยู่หั่นคือกัน
สั้นขึ้น
คันเฮาบ่ตัดแต่น้อยเนาะคันเฮาบ่ตัดแต่น้อยเนี่ย
สั้นขึ้นไป อ่า
มันสิไปงำตัวนี้
โอ้
งำตัวนี้งำตัวนี้
อืม
ตัวนี้คันบ่ถือยอดบ่ถือแดดบ่ถือแสง ทิ่มงาเลย
งาตาย
งาตายเลยแล้วบัดนี้สิมีงาเดียวขึ้นไปบัดนี้
อืม
แล้วบัดนี้มันเสียเสียเสียเวลาไปสามกิ่งเลยเด้นี่
อืม
ผลผลิตแทนที่ปีแรกเขาสิได้สองหน่วยสองหน่วยสองหน่วย สองหน่วย แปดหน่วยพอได้นี่อยู่นี่
อืม
บางนี้ได้สองน้อย
แม่นบัดนี้สองหน่วยตัวเดียวได้ตัวเดียวบัดนี้เขาเสียเวลาตัวนี้อีก
สองหน่วยก็จักสิอยู่บ่อยู่จ้ะ
ต้นน้อยครับต้นน้อยเขาเอาออกเลยครับขันเขาเห็นขึ้นไปจังซี่
บ่
งาหนึ่งไปจังซี่
ใหญ่แล้วบ่อยากตัดติ
งาไปจังซี่ตัดออกเลยครับ
เฮาอยากตัดอยุ่งเทื่อเมียบ่อยากให้ตัดบาด
ง่ายมันมีมันมีอันนี้ยังว่าหาเห็นในแย่งในพระพันยานะว่าว่านั่นนะ
แต่
เออไป
มัน
ถามว่า
สูนบ่ได้เลย
มันได้เถียงกัน
แต่ถามว่าการแก้
สูนบ่ได้เลย
อืม
การแก้ขันมันขึ้นไปแล้วขันมันใหญ่ไปแล้วเฮ็ดจังได
อ่า
มันขึ้นไปจังซี่แล้วเนาะ งาจังซี่ไปแล้วไปเบิดแล้ว แต่ว่างานนี่ยังพ่อไปพ่อไปวัดไปว่าน้ำเขาได้อยู่บัดเนี้ย งานนี่พ่อไปวัดไปว่าน้ำเขาได้ เขามาตัดอยู่นี่เลย
โอ้
เพราะว่ามันส่วนใหญ่มันสิมีออกไปจังซี่แม่นบ่
อืมอืม
จากงานนี่มันสิออกไปจังซี่ ออกไปจังซี่ออกไปจังซี่ เขาตัดอยู่นี่เลยตัดมองมันมีงาอยู่นี่มันออกไปได้ต่อเขาตัดอยู่นี่เลยครับ มันก็สิออกไปจังซี่
ตัดออก
นั่นครับเขาปาดปาดปาดตัวนี้ซื่อๆวิธีแก้ไขเบื้องต้นซื่อๆครับเพราะว่าเขาปลูกไปแล้วอะ ลำต้นน่ะสามสี่ปีแล้วสิไปตัดงาใหญ่จังไดเห็นบ่
เฮาบ่ได้ตัดแต่ที่แรก
แม่นครับบ่ได้ตัดที่แรกก็บ่มีปัญหาครับคันปลูกใหม่จังไปเฮ็ดจังไปแก้เอา
เออว่าง่ายๆอันตัวนั้นบ่ว่ากันเนาะผ่านมาแล้ว
แม่นครับบ่ว่ากันผ่านมาแล้วเสียคุ้มไปไปตัดเลยเอางาทั้งที่นี่บ่มีที่เหรอ แก้ได้ครับแต่มันมีวิธีแก้
เออมีมันมันมีวิธีแก้อยู่มีมีตัวแก้ตัวกัน
ครับ ตัดจังซี่พอดีแต่ตอนน้อยๆนี่ขันมันขึ้นไปจังซี่นะ ฝ้าวออกต้นหนึ่งเลยครับ ฝ้าวเอาต้นร่องออก
ตัวตัวใดบ่
ที่มันขึ้นไปจากตอเดียวกันเนี่ยบางทีมันขึ้นไปซิ่งย้อนเนี่ย
มีเลยที่จริงๆเขาก็บ่ให้
นั่น
นี่
สองเขาบ่ให้สองหยอดว่าง่ายๆเลย
เห็นอีกครับ เพราะว่างานนี่ขึ้นไปนะงานนี่กินเร็วเด้งานนี่
เห็นดาวต้นนี่
เป็นสองต้นที่ละวัน
กินเร็วเด้ งานนี่กินเร็วกว่าหมูเด้กินเร็วกว่าย้อนรักมันเด้ มันจะขึ้นไปซิ่งเลยบ้านนี้ ขันทั้งบอตัดแต่น้อย ขึ้นไปเป็นต้นคูเนาะ
นั่นละ รุ่นของหลวงนั่นน่ะเป็นแงมเบิด
แล้ว
อืม
แล้วบองนี้มันสิออกงาบ่ได้มันสิออกขางมาอย่างสีอย่างเดียว
รุ่นของของหลวงนี่เป็นแงมเบิด
มันสิออกภูมิมาอย่างสีอย่างเดียว
ช่วงกลางนี่ว่างไว้เลย
แมนส่วนกลางนั้นทีมอยู่แล้วครับ
ทิมทิมไว้เลย
ผมให้เดาเลยทีมจังไดกับทีมงานนั่นสังเกตโก้ไม่เอาก็ได้ครับมันทีมของมัน
แม่น
ตัวนี้วิธีแก้น่ะเป็นเฮ็ดบ่ได้แล้วเขาก็เอางาออกมาทางนอกอย่างเดียว ให้มันรอบต้น
แม่น
เออ
พ่อครับงามตัดแต่งกิ่งน่ะตัดแต่งแต่น้อยบอกพ่อเพ่งพ่อเพ่งก็ยังบ่แต่งเบิดแล้วกูต้นเลยเห็นบ่ล่ะ
เพียงคือกัน
ขนาดบอก
เพียงสิได้
ขนาดบอกตัดโซ่ต้นหนึ่งสองต้นเพิ่นก็ยังบ่ตัดอีกตอนนี้
เอาจัด
บัดเห็นใบงามออกมา
สิได้ เออ
ก็แห้งบ่ตัดเลยบัดนี้ ทุเรียนน้อยเนาะปกติ
เจ้าตัดเด้อป๋า
ปกติ
เห็นขึ้นอยู่มันก็ใหญ่ที่ละบาทที่ได้ที่ละบาท
ปกติ แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้สิสิเว้าเรื่องคะแนนเด้ครับ
ได้จะสีได้ตัดโด
สิได้
สิเว้าเรื่องคะแนนเด้
ใหญ่มากแห่งหายเห็นคือเขาว่าเห็น
ส่วนใหญ่เขาสิเขาสิพากันแต่งอ่ะเขาสิพากันแต่งแบบหางม้า หางม้าคือหยัง
หางหมาหางหมาเนี่ยเหรอ
มาปล่อยอยู่ปลายนี่
อืม
เออ
ยุงสิ
จงงานหน่อยบอก
อยู่จังสี่
อืม
ส่วนใหญ่ผมเห็นจังสี่ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดเด้
อืม
เป็นวิธีที่ผิด
เฮ็ดงาน้อยมันนั่น
ไม่อ่านครับเป็นวิธีที่ผิด
อ่าอ่าเบิ่ง
จงไว้จะไปปลายนั่น
ทุเรียนใหญ่ได้ย้อนใบเด้ใบหลายแห่งใหญ่ได้เด้
ฟังไว้เด้อผู้ใหญ่บ้าน ฟังไว้เด้อนี่
เนี่ยมันแต่งอยู่จังสี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแต่งจังสี่
แต่งแนวนี่ก็ผิดวิธี
เออ
อยู่จังสี่อย่างเดียวเลย
แต่เฮาว่าเฮ็ดแนวนั้นนะ
บานี่
ลงซื้อที่ละ
วิธีผมที่ผมแนะนำเนาะผมโมโหว่าเอาไปประยักประยุกต์ใส่ของเจ้าของก็ได้ครับแต่ละต้น ของผมสิแต่งไว้เนี่ย มันสิมีวิธีสูตรที่ว่าเฮ็ดให้งามันใหญ่อีก งาใหญ่มันก็แขวนหน่วยได้หลาย ผมเห็นแหนงตัวนี้ผมบ่ตัดออกเด้อ ปกติแต่งออกเดือนปีละปีละสองเทือเนาะต้นเนาะต้นน้อยผมจะให้แต่งสองเทือต้นฝน ก่อนฝนมาแต่งเลยครับเพราะว่าช่วงฝนมันได้กินน้ำมันซัดหย่อนเร็วมันสิใหญ่เร็ว ผมสิแต่งที่ แต่งสลับเป็นฟันปลา สลับออก
ตัวตัวตัวเจ้าเขียนน่ะคือแขนงน้อยแม่นบ่อ๋อ
สลับออก แม่นครับ เลี้ยงเป็นงาเลยเลี้ยงเป็นงาหน่อยแท้ออกมา ผมสิแต่งออกไปจังซี่
อืม
บาดนี้จำนวนใบมันหลายเด้
เออมันสิเป็นภูมิงาม
ต้นมันใหญ่เร็วกว่าเด้อบัดนี้ ใบมันหลายครับกกใหม่กินน้ำใบเด้อส่วนสีเขียวเป็นตัวหาตัวสังเคราะห์แสง มันสิใหญ่เร็วบัดนี้ แล้ววันนี้ปีหน้างานนี่เริ่มงามหมู่เฮาก็จังมาตัดเอาก็ได้
แกะแกะไปแกะ
ครับแก้เอาไปเรื่อยๆครับ
แกะไปเรื่อยๆ
แต่เฮาเฮ็ดให้ต้นมันใหญ่ก่อน
ต้นใหญ่งาใหญ่
แม่นครับ ยังส่วนหนึ่งที่ผมเฮ็ดให้การจัดการ
บ่ต้องแต่งเลยซั่น ให้มันใหญ่จั่งแต่งทีเดียว
การจัดการปุ๋ยการจัดการปุ๋ยยาผมเนาะ
มันก็บ่ใหญ่ มันก็บ่ใหญ่คือกัน
อันนี้ผมถ่ายคู่กับน้องตะผมให้น้องตะถ่ายเป็นต้นเป็นต้นแบบอันนี้คือสวนที่การจัดการของผมเลยผมบอกให้เพิ่นการจัดการคือผมเนาะ
ยากระสีของเจ้าปุ๋ยก็ใส่ของเจ้า
ยาแมนครับ อันนี้ต้นสองปีห้าเดือน
โอ้สองปีห้าเดือน
เทียบกับหมอนี่นะ ดินทราย
อืม
มันสายบ่นี่
ครับดินทรายครับ นี่ การตัดแต่งกิ่งเพิ่นสิสลับฟันปลาเลย นี่เพิ่นสิสลับฟันปลาออก
โอ้ใบแล้วเนาะ
ดินทรายครับนี่นี่เด้อ ทุกต้น เจ็ดแปดไร่นี่แหละของเพิ่น นี่เพิ่นสิแต่งงานสิครับนี่ สลับ นับงาเลือกงาไว้เลยว่างาใดสิเอาสิเลือกไว้ตั้งแต่น้อยเลยครับขึ้นปีหนึงอะตัดแต่งได้เลยครับ เบี้ยทุเรียนนี่ แล้วอันนี้ผมให้สลับเพิ่นสลับกลุ่มยาขาแมลง สลับเป็นกลุ่ม เขาใส่กลุ่มนี้ไปแล้วเขาดูหูว่าเดือนหน้าหย่อนเขาออกตัวนี้สิมีหยังครับ ไล่แดงกินใบแก่เพียไฟกินใบอ่อน กะสีดแค่ซ้ำนั่น
ตาสลับกัน
แม่นครับคันเฮาสีดมั่วมันบ่ถือโรค บ่ถือเพียบ่ถือโตมัน มันก็บ่ตาย ครับพอในหนึ่งสีด เฮาบ่สีด
<laughs> นี่ละ
เขาสีดปุ๊บเนี่ย
เออนี่ละคือตัวอย่างกันเลย
แมงมันก็สิมาหาเฮา
อืม
บัดเฮาสีดของเพิ่นฤทธิ์ยามันอ่อนลงมันก็สิแล่นกลับไปหาเพิ่น
อืม
มันก็สิบ่เบิดบ่เซาจักเทื่อ
สิพร้อมกันดีกับเรา
สีดพร้อมกันได้ครับ
ให้ให้ใกล้กันทุกคนให้ใกล้กัน
ในช่วงเพียกำลังลงน่ะ ผมสิใส่บูโฟฟิซินบวกเขานำคูเทือครับช่วงแรก คันผมเห็นโตเต็มวัยมันโตแก่มัน บูโฟฟิซินคือหลอกอ่าหยุดการหลอกขาบ กับคุ้มไข่นำเขาใช้กันคุ้มไข่เหรอครับเอาง่ายๆผมสิบวกกับซุ่มอิมิดาไทมิท็อกแซมยาพื้นธรรมดาเพราะว่าผมเอาเงินมาจ่ายตัวนี้ตัวหนึ่งนำแม่นครับเพราะว่าตัวนี้สี่ร้อย
มันแพง
สี่ร้อยกว่าบาทนี่ละ ผมก็สิบวกตัวนี้นำ ผมก็สิใส่ตัวถืออีกตัวหนึ่งผมใส่ตัวถือ คันผมใส่ตัวแพงผมก็ใส่ขวดเดียว การใส่ยานะครับตอนผมใส่ ทุเรียนน้อยหลักๆก็มันก็มีประมาณนี้แหล้วครับ จัดจัดการปุ๋ยจัดการยาให้ได้ครับ เดือนน่ะปุ๋ยในใส่เดือนละเทือกำลังดี เพราะว่ากกไม้กินคู่มือเลย พอแดดยามใดมันกินมื้อนั้น บัดนี้บ่มีหยังให้มันกินน่ะ ถามว่ากกไม้น่ะสามารถสังเคราะห์อาหารออกมาได้อยู่บ่หาได้มันหากินเองของมันได้อยู่ แต่มันหาได้ในปริมาณที่น้อย มันบ่พอบ่พอกินเฮาก็เลยต้องใส่ในดินให้มัน
จำกันกับงัวควายแล้วเนาะ
เพื่อให้มันเพื่อให้มันหากิน
หากินเองตัว
ปล่อยไปหากินเองกินน้อย
แม่นครับ
ให้กินน้อย
เกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน
เออ
กับปล่อยให้มันไปกินในโทงเองเนี่ย
เออ
อันหลังหน้านั่นหญ้าก็บ่มีจักให้มันไปกินอีหยัง
เออ เห็น
มันก็บ่ค่อยใหญ่ติแล้วบัดนี้เนาะ
ก็สิแบบเดียวกันนะเนาะ
งานครับทรงเดียวกันเลยทุเรียนเนี่ย หลักๆก็มันสิมีประมาณนี้ครับ มีมีทางไหนดอกอีหยังอีกบ่ล่ะครับเนี่ย มีสงสัยทางใดบ่สงสัยเรื่องใดบ่
บ่สงสัยเด้มันเดียว
ว่าคนสงสัยหยังสงสัยก็ว่ามันเฮ็ดบ่งามจักเที่ยนี่เท่านั้นแหล้ว
แนวคันแนวมันดีก็เว้าไปสงสัยแต่ว่ามัน
อันใดบ่